สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่channel น้องหยกตุ๊ดติดเกมนะคะกับเกม Apex Legends Apex Legends อ๋อ แบบที่บอกเนาะช่วงเนี้ยเราอ่ะมันสายยิงโว้ยมันสายปืนโว้ย ก็ เมื่อครั้งที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยต่อหยกเล่นโลบ้าป่ะโลบ้ากับ ไม่แน่ใจตัว Lifeline มั้งแล้วก็แพ้โลบ้ายังได้ยิงอยู่แต่ Lifeline คือตายเวอร์ตายแบบตายงงตายลืมได้ของดีแล้วตายเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดตานี้นะหยกจะกลับมาแก้มือ
There, all good with me.
อ๋อก็ Lifeline กันไป แต่เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าวันนี้จะเล่นสักกี่ตาดีเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเหมือนพูดเอาไว้เดี๋ยวจะเล่นหลายๆตามั้งไม่แน่ใจแต่ก็คือเล่นไปแค่2ตานะ ด้วยที่ว่าเหนื่อย กรีดเหนื่อยกรีดจนน้ำมูกเลยนะขึ้นมาตันอยู่ตรงนาสิกขึ้นมาตันอยู่ตรงจมูกเนี่ยนะนาสิกแล้วหนึ่งก็คือโอ๊ย ใช่ <laughs> ไม่คือเมื่อกี้เราจะพูดว่าอะไรรู้ป่ะเราจะบอกว่าเอ๊ะนาสิกแปลว่าลิ้นหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะคะ ขึ้นมาตันอยู่ตรงจมูกแล้วเวลาพูดอะมันจะเหมือนเสียงอย่างเงี้ยเสียงมันจะเป็นเป็ด อุ้ยสั่งน้ำมูก ใครได้ยินก็ถือซะว่าไม่ได้ยินถือว่ามันเป็นเสียงอะไรถือว่ามันเป็นเสียง sound effect เอฟเฟกต์กระสุนปืนกล
Good.
อ้าว
I'm the jump master.
ทำไมอ่ะทำไมต้องให้ฉันเป็นคน
I'm calling the ball.
landing
Let's land over there.
โอเคได้เลย
That.
เราจะทำตามที่คุณต้องการคุณต้องการให้เราลงตรงนั้นก็ได้ค่ะคุณต้องการให้เราลงตรงไหนยอมได้ค่ะ
Get ready. Moving up.
เอาจริงๆ skin Valkyrie สวยนะ skin Valkyrie สวยมากตัวที่มีปีกเห็นมาแม่ทุกคนสวยมากเอาดีๆคือฉันอยากมี skin สวยๆอย่างนี้คือตอนนี้ฉันมีแค่ skin Loba Caustic มั้งถ้าจะไม่ผิดที่แบบสวยที่เป็นแบบ legendary legendary ก็ตามนั้นแหละค่ะสวยได้เท่านั้นจริงๆนะแต่ไลฟ์สไตล์เราก็ ก็ปังอยู่ละโว้ยอุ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 ้ย ปืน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 เอาไปให้หมดเอาให้หมดเก็บเก็บ อุ้ย ตอนนี้นะคะเรากลัวว่าจะมีคนลงกับเราดังนั้นเวลาเราลงเนี่ยนะแล้วตรงนี้มันคือ hotspot มันคือจุดที่แบบ มีแต่ของดีๆ เราต้องรีบ อุ้ยเปลี่ยนปืนจ้ะเปลี่ยนปืนโชว์โว้ยนี่ skin นะโชว์หน่อยโชว์หน่อย อุ้ยอุ้ย
Evo shield here. Level 2.
เลเวล2ไปซี
Extra supplies over here. Evo shield here. Level 3.
กล้าบอกแล้วนะจ๊ะว่ามีของอยู่ตรงไหนบ้างก็มาเอากันเองนะจ๊ะ
Extended light mag here. Level 3.
เสียงเอาจริงๆเสียง Lifeline มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะทุกคน extend จะพาพาพาเอาจี เสียงมันดูกระตุกกระตุกเนาะว่ามาไม่อันนี้ฉันกำลังบูลลี่ Lifeline หรือเปล่าวะ คือ Lifeline ไม่ได้มีชีวิตจริงแต่นะฉันบูลลี่ตัวละครในเกมมันไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไร มันก็ควรไม่เป็นไรอยู่แล้ว เอาไงดีเอ่ยทุกๆคนพร้อมจะสู้หรือยังคะหนูพร้อมแล้วนะ หนูจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วนะคะ เอาดีๆเราลงตอนแรกอะตอนใน hotspot นะนึกว่าจะมีคนลงเยอะปรากฏว่าไม่นะทุกคนตอนนี้ก็คือแทบไม่มีคนลงเลย ไม่ใช่แทบไม่มีก็มีแค่ทีมหยกทีมเดียวที่ลง อุ้ยที่จริงอันเนี้ยอยากได้อันนี้มากเลยนะเนี่ยอยากได้อันเนี้ย
I need a hop up. Hammer point.
แฮมเพย เสียงคือแบบอยากทุบหลังอยากหยุมหัว อะไรใช้ได้แคบ
Got some extra supply.
โอ้ยกระตุกได้ไงอย่ากระตุกเฮ้ยทุกคนแบบที่บอกเนาะถ้าเกมหลุด
1 minute. Rings nearby.
อย่าว่ากันนะเพราะว่า
Backpack here. Level 2.
คือช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ว่ามือถืออะเอ้ยไม่ใช่มือถือ หยกไม่มีสติแล้วนะหยกไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ
45 seconds. Ring close.
เกมใน PC หยกตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ว่ามันชอบแบบ ค้างๆแล้วก็หลุดออกแล้วก็หน้าจอดำเดี๋ยวหยกคือถ้ามันหน้าจอดำอ่ะเดี๋ยวหยกจะพยายามแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ล็อกอินให้ไวเข้าเพื่อเข้ามาเล่นเนาะอย่าเพิ่งวีน อย่าวีนหนูเข้าใจไหมห้ามวีน เอ๊ะ โอ้ตกใจเลย
There's a sentinel over here.
เอาจริงๆไม่บวกหรอไม่คิดจะบวกกันหรอบวกกันสิบวกเถอะ ไม่บวกหรอ บวกกันหน่อยไหมล่ะ95หรอคะแนนคราฟอะไรดีคราฟกระเป๋ามีมาไม่มีกระเป๋าด้วยอ่ะนี่มา
Listen up, the ring's moving. Wait up, I'm crafting.
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนต้องเอานี้โอเคฉันรู้แล้วฉันจะเอาอะไรฉันรู้แล้วฉันจะเอาปืน RTO1 ค่ะทุกคนปืนเนี่ยคือลดแบบลดเลย โอ้ยเป็นอะไร เป็นอะไรก่อน ก็คาบสิกูคาบของกูมึงมาอะไร มาต่อยเดี๋ยวทุบหลังเลยเดี๋ยวนางลูซี่ <laughs> หล่อนมั่นนักเหรอฮะหล่อนมั่นนักเหรอ
Let's explore this way.
มาดูกันดีกว่าว่าตรงนี้จะมีคนลงหรือเปล่า เอาจริงๆถ้ามีคนลงนี่คือถ้าฉันไปคนเดียวฉันก็ตายได้นะ มั่นอีกแล้วอะมั่นเหมือนตาที่แล้วเลยอะมั่นเหมือนแบบเฮ้ยมั่นอะไรก่อนคะมั่นอะไรก่อนคะโยก ภัยความมั่นแล้วหนึ่งอีโยก เหมือนเก่งนะอีนี่อยากทุบหลังตัวเองเหมือนกันนะบางที ก็ลอยแล้วลิ้วตามลมไปเลยสิคะอุ้ยไม่มีคนเลย วู้ฮู
Listen up, we're spread out a bit.
้
Watch your maps.
ยูฮู
Evo shield here. Level 3.
ก็ให้เพื่อนไปค่ะ อู้
Got some extra supplies.
อุ๊ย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 
Got an extended energy mag right here. Level 4.
Sniper optic อ๋อโอเค optic ของ sniper นะแม่นะเดี๋ยวหนูเจอเดี๋ยวหนูบอกแม่นะ ไม่ได้เอาตัวโลบ้ามาด้วยสิ อุ๊ย นี่คือ ulti นะ
Listen up, I call a Lifeline package in.
นี่คือ ulti ซึ่งไม่มีอะไรเลย
Got a hop up here.
ก็คือเรียกอะไรนะเรียกอันเนี้ยแอร์เรียกว่าอะไร มันคืออะไรเรียกไม่ถูก <laughs> อุ๊ยรอด
Evo shield here. Level 3. Shield battery here.
ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วตอนนี้ไม่ต้องการอะไรแล้วจริงๆ I love ชุดทอง I love ชุดสีทองคือมันสวยมันหรู แต่ทำไมไม่บวกเลยอ่ะฉันว่าฉันลงมามันก็ยังมีคนอยู่บนเรือ12คนไม่ใช่หรอ4ประมาณ4ทีมได้มะ เอาจริงเด้งลงมาก็เสียวท้องน้อยเหมือนกันนะฮะ
And now, we using this gravity cannon or what?
ก็ไปเลยสิคะกลัวอะไร อุ้ย อุ้ยสะอึกอะ เป็นตาที่ไม่เลิศเลยอะนึกว่าจะมีคนลงแล้วมาไฟเลยอะ แต่ไม่อยากพูดมากนะเพราะอะไรรู้มาเวลาพูดอย่างเงี้ยก็คือโดนยิงโดนสอยล่วงคนแรกตลอดเวลาแบบไม่เลิศเลยไม่เก๋เลยก็ตายคนแรกจ้าตายคนแรกตลอด ต้องไปฝึกนะโยกหล่อนต้องไปฝึกยิงใหม่หล่อนมันดูงงๆนี่ ลอดเก๋เอาดีๆอุ้ยลอด คือเรายิงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแค่แบบว่าอุ้ย จริงเหรออุ้ย
Shooting.
เออค่อยๆยิงค่อยๆยิง ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะหาไม่เจอแล้วหายไปไหนแล้ววะ ว้าย ไอพวกเสือโหย สารแหน่ทั้งนั้นพวกนี้
Shield.
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน อ๋ออยู่นู้นอยู่นู้น
Hostile spotted.
ต้องค่อยๆยิงทีละนัด เออ
Spotted. Taking fire.
เหมือน เออค่อยๆยิงไปค่ะทุกคนเราอย่าไปรีบ เพราะถ้ารีบเราจะตุยเย่เอง เก็บกระสุนสิ่งที่สมควรเก็บคือกระสุน ที่จริงไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้นะเนี่ย เก็บกระสุนอันนี้ดีกว่า Heavy Ammo เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนไปกันหมดแล้วเพื่อนฉันรอเล่นว้ายอย่ารีบกันสิคะ
Recharging shields.
อุ้ยอุ้ยธนู อุ้ยผ่านตัวไปเลยอะ
Let's scope this quadrant out here.
เออโดนด้วยโว้ย เมื่อกี้มันเห็นอยู่ข้างบนปะ เอออีตาพังตัวพังตัวพังตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจากทางไหน
I'm spotted. Taking fire.
Cracked shields on that bandit.
เราไม่รีบค่ะให้เพื่อนลุย
Taking fire.
เรามันเป็นสายรักเพื่อน
Bandit down.
อุ้ยดาวหนึ่งหรออุ้ยเลิศเพื่อนเก่ง ไปแล้วไปแล้วพอดาวหนึ่งเราก็ต้องรีบไป เราไปแล้วไปแล้วเริ่มแล้วว้าย
Cracked bogey's shield.
อุ้ยเลิศเพื่อนแบบบุกเดือดเวอร์ ว้ายเจ๋ง
Charging up my shield.
อ๋อ
Enemy killed.
Cracked shields on that bandit.
อ๋อ
Arm.
ไปไหนอะไปไหนอะ อ๋อโอเค
Ammo.
เกิดอะไรขึ้น อุ้ย อุ้ย เอาจริงๆคือ ของอะ ที่จริงอะควรต้องเปลี่ยนเป็นชุดเกราะสีม่วงนะแต่ว่าไม่เอาจ้ะ
Here's your birthday.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่งเห็น
Get
ว้ายว้าย
Go now, say hello. We got grenade.
เห็นไหมเราไม่ต้องเติมเลยโอ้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 ยเป็นไรก่อน โอ้ยตกใจตกใจ
On your feet. Lifeline got your back. Just giving my shields a recharge. Taking fire.
อุ้ย
Your shield now. Reload.
โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยติดเกาะเนี่ยติดกล่องเนี่ยอีดอกกล่องเนี่ยอีกล่องเหี้ยอีกล่องละล้อ เดี๋ยวกูเล่นคอติกกูจะเล่นคอติก ดูดิดูมันดูมัน ไอ้ถ่ายได้เดี๋ยวดันแม่งเข้าไปดันแม่งเข้าไป เออยิงมันยิงมันแม่ยิงมัน แม่ยิงมันแม่สู้ลูซี่สู้ลูซี่สู้มัน โอเคค่ะ เราถือว่าเราทำดีเราถือว่าเราได้ใช้ skill ให้เป็นประโยชน์แล้วทุกคนเห็นไหมคะว่าเราชุบเพื่อนแบบสวยๆได้ เอาดีๆคือโปมากเลยติดกล่องอ่ะ เจ้าเธอติดกล่องอ่ะ โอเคตาต่อไปเราจะเล่น Caustic ค่ะ ตาแรกเราเล่น Loba ตาที่สองเราเล่น Lifeline ตานี้เล่น Caustic เนื่องจากว่าเวลาเราอยู่ในบ้านอ่ะ Caustic ก็คือเลิศหนานางโซนในบ้านเลิศหนาว่าไปเฮ้ยเอาดีๆถังระเบิดพิษของนางมันโกงแม้มันจะโดน nerf แล้วเนื่องจากว่าคือแต่ก่อนเว้ยทุกคนถังระเบิดพิษของนางจะยิงให้ระเบิดไม่ได้ความหมายคือสมมติว่า ฉันตั้งถังพิษ แล้วถังพิษมันยังไม่ระเบิดออก ทุกคนสามารถยิงฐานของถังพิษให้มันพังได้ แต่อันนี้คือแต่ก่อนนะ หรือถ้าเวลาถังพิษมันระเบิดแก๊สออกมาแล้ว ทุกคนจะยิงไม่ได้ คือถังพิษก็จะปล่อยแก๊สไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเอฟเฟกต์พิษนั้นๆ แต่นะปัจจุบันนี้patch เป็นใหม่ถังพิษนี้เมื่อทำการปล่อยควันพิษออกมา แต่ถ้าเรายิงไปเรื่อยๆถังระเบิดจ้าก็คือ โดน nerf แต่ในทางกลับกัน ก็ยังโกง มึงเข้าใจไหมคือความโกงอ่ะ ความโกงกรวยอ่ะ โกงก็คือโกง ฉันรู้สึกว่ามันโกงไง หรือว่าฉันคิดไปเอง เอาจริงๆ มันอาจจะไม่โกง คือฉันคิดอาจจะคิดไปเอง แต่ ฉันมีความรู้สึกว่ามันโกงไง หล่อนอาจจะบอกว่าโอ้ยพี่ออกเทนดีกว่าพี่โอ้ยพี่ตัวเรดีกว่าพี่เรอ่ะฉันอ่านถูกปะวะเร WRAITH rate rate <laughs> ก็คือเอาง่ายๆว่า ฉันชอบมัน ฉันชอบเพราะว่า มันเป็นพีช <laughs> มันนึกถึงเวลาตัวเองเล่น LL แล้วเล่นแบบแคสซิโอเปีย จบ ลงไหนดี ลงจ้ะ บวก ไม่มีคำว่า ป๊อตไม่มีคำว่าอ่อนแอ อีพวกอ่อนแอ ไม่มีจ้ะ อย่างเรามันต้องบวก ถ้าใจเราสู้อะไรก็ชนะ ปรากฏลงไปตายจ้า ปืนไม่ได้หยิบ โดนไล่ทุบหลังด้วยจ้า อุ้ย เออ หยิบให้หมดจ้า หยิบให้หมด เอาปืนนี้ดีกว่า โอ้ยกระเป๋ากระเป๋า ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ตัวนี้ต้องเก็บ เก็บแบบนี้ อุ้ย
Light ammo here. Ignore. Light ammo here.
อู
First blood already.
้ดีม
Play my bitches. Why can't you just go?
ไปไหนดี ไปไหนดี ไปไหนต่อ ไปตรงกลางทุกคน ของจะเยอะก็ตรงนี้แหละ ถ้าเราได้เสื้อพูดไม่ทันขาดคำอุ้ยเปลี่ยนปืนจ้า ชอบ ฉันชอบ Flatline ฉันรู้สึกว่า Flatline มันเก๋ว
I really need shotgun ammo.
ยิงกันแล้ว ยิงกันแล้ว ยิงกันแล้ว
Is further still.
อุ้ย
Evo shield here.
ยิงกันแล้ว ยิงกันแล้ว ถามจริงไปกันแล้วเหรอ ทำไมไปไวกันจัง อุ้ย อุ้ย แต่ Flatline แล้วกันตอนนี้ Flatline อุ้ยกระเป๋าม่วง มือเอาดีๆ มีความรู้สึกว่าเหมือนเราจะไปแจกของเขาเลยอะเหมือนมาเก็บของเพื่อไปแจก เอาละกู เอาแล้วล่ะ
Might be something good this way.
เอาไงดีอะ craft ของก่อนนะ craft อันนี้ก่อนกระสุน flatline magazine เพราะว่าอะไร20นัดถามจริงยิงเอาจริงๆ20นัดยิงโดนสักกี่นัดโยกมึงไม่ต้องไปถามใครมึงถามตัวมึงเอง20นัดมึงยิงโดนกี่นัด1นัดมึงทำไปเลยค่ะ40นัด
Sniper stock here.
มึงทำไปเลยเยอะๆมึงอย่าไปแอปงกไม่เอา20นัดเนี่ยมึงถามจริงเหอะโดนสักกี่นัดคะ ใช้40ป่ะ อ่ะ30โอเคพลาดไป10เนาะแต่ไม่เป็นไรคนสวยพลาดกันได้
Backpack here. Level 2.
ไปค่ะบวกค่ะ ฉันมั่นใจว่ามันอยู่ตรงนั้น
Spot there.
ฉันมั่นใจ เอาไงดี ไม่มีใครมาเลยเหรอ มาสิมาด้วยกันเพื่อนกันตายด้วยกัน เร็ว เลือดเรามันเลือดเอเปก
Looking for shield.
กรีดออกมานี่มีแต่คำว่าเอเปกอยู่ในเส้นเลือด มาช่วยกันหน่อยเร็ว ลุยสิวะเหยงตามกูมาหน่อยว้าย เอ๊ะเอ๊ะ ยังไม่มีใครมาเปิดเอ๊ะแต่ว่าเราเห็นว่ามีคนลง เอ๊ะชักงงๆชักสงสัย ว่าฉันเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าเพื่อนจะด่าฉันหรือเปล่านะ
1 minute until the ring changes.
เขินแล้วสิ ฉันเขินแล้วสิ อุ้ยเพื่อนต้องบงแน่ๆเลยบอกไหนล่ะไหน อุ้ยเอาอะไรดีอันนี้แล้วกัน
45 seconds. Far. Fire up the afterburner.
Introducing a new variable.
เพื่อนต้องบงแน่ๆเลยอ่ะโอ้จริงๆมึงฉันแอปทำเป็นปิงบอกว่าเออมีศัตรูอยู่ตรงเนี้ยแต่คือมันไม่มีไง มันไม่มีอุ้ยแป๊บนึงนะออกเก็บไม่ได้ละ อุ้ยในนู้นมีของดิมึงไม่ได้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 เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยห้าม
Barrel stabilizer here. Level 2.
ฉันรู้ว่าตรงเนี้ยจะมีของดีเห็นไหม คือตรงเนี้ยจะมีของดีตลอดเว้ย
Evo shield here. Level 3.
อุ้ยอุ้ย
Energy bag here.
ฮันแน่ทุกคน ทุกคนคะ เห็นเหมือนที่หยกเห็นไหมคะ
Beware. I've added a variable. More variable the lab rats.
เอาละ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง ปืน
We are all outside of the ring.
เพื่อนเราหรือว่าปืน
Backpack here. Level 3.
เอาดีๆชักเกรง เฮ้ยตาเราฝาดเหรอเราว่าเราเห็นคนลงตรงนี้จริงๆนะ
Dibs.
ไปแล้วกูไปแล้ว
Get on this trident.
ปะมาเดี๋ยว แม่พาไปซิ่ง
Hurry up. Get in.
Literally have a jetpack, but sure. Let's drive 3 feet off the ground.
เออลุยเว้ยลุยเว้ย
The rewards in that care Package could be a deciding variable.
ค่อยๆขับ ไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าถ้าเรารีบร้อนเนี่ย เดี๋ยวไปชนแล้วมันจะแบบเบรกยากอุ้ยเหี้ย
I suggest we do some research in this area. Subject spotted here. Gas trap deployed.
เอาล่ะเอาล่ะ
Take a deep.
ปา เกลียดการปาไปเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 ไม่รีบไม่รีบห้ามรีบ
Placing gas trap.
เรา trap ไปก่อนนะทุกคนเรา trap ไปก่อน
Spotted one.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองทีมสองทีมสองทีม แอบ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 เราไม่รีบเราไม่รีบรอให้มันเข้ามาก่อนรอให้มันเข้ามารอให้มันเข้ามารอให้มันเข้ามามันจะต้องมีคนหลงมันต้องมีเด็กหลง อุ้ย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 อีบ้าใครมายิงใจเย็น
Reloading. Administering medical.
ใครมายิงแมงมุมเนี่ยโอ๊ย
Getting shot at. Grenade. Gas trap. Recharging shields. Shields are recharging.
ว้าย
Participants are reduced by 50%.
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Reload.
โอ้ยแมงมุมแมงมุม
Healing my wounds.
กูว่าเดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้แน่ๆเลย หนีก่อนค่ะทุกคนหนีก่อนค่ะตายค่ะกูตายค่ะเพื่อนกูไม่รักกูเลยค่ะ
Recharging shields.
อุ้ยอุ้ย จริงจังเหรอจริงจังปะเนี่ย โอ้ยระเบิดเต็มไปหมดเลย กูตายแล้วค่ะกูตายแล้วค่ะกูตายแล้วค่ะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะมันหลบอยู่ตรงนี้ มันหลบอยู่ตรงนี้ เอาเพื่อนกูหนีไปแล้ว แล้วกูก็นึกว่า เพื่อนรักกู กูนึกว่าเพื่อนจะช่วยกูงี้
Attention. Delivering replicator.
กูตายแล้วไง เอาจริงๆนะเมื่อกี้ถ้าหยกอ่ะไม่สนนะแล้วหยกขับรถไปเลยอ่ะก็คือจบว่าปะ คือเรานึกว่าเพื่อนเราจะไฟไงก็เลยสู้ ที่จริงไม่น่าสนถ้าเล่นคนเดียวเอาจริงทุกคนอันนี้จากใจเลยนะไม่ได้บอกว่า ไม่ให้ไม่สู้แต่แค่บอกว่าถ้าเห็นว่าจังหวะมันดูแบบไม่ควรสู้อ่ะก็ออกไปเถอะออกในที่นี้หมายถึงว่าออกไปที่อื่นขับรถไปที่อื่นไม่ไปที่อื่นถ้าเล่นคนเดียวนะ ก็ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนก็คือเนี่ย เพื่อนเทอ่ะมึง เทไม่ได้เทธรรมดาด้วยนะนางไม่ แต่ว่าที่เป็นวาคิลี่อ่ะนางบินขึ้นไปไงแล้ว เราก็ตามไม่ทันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากช่วยนะ แต่เมื่อกี้เอาจริงๆทุกคนเห็นไหม4ทีมเนาะ ตอนที่เราเข้าไปอ่ะเป็นทีมที่3แล้วตอนที่เราไฟกันอยู่มันมีทีมที่4โผล่มาจากข้างล่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวออก ใจร้ายมาก เธอใจร้ายมากจ้ะฉันพูดเลย อีกคนใจร้ายไอ้บัตรฮาวไอ้เต้าใจร้ายโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะโยกก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันเนื่องจากว่า ฉันจะร้องไห้แล้วฉันจะไปเช็ดน้ำตาของฉันที่ฉันไม่สามารถที่จะยิงอะไรได้เลยเดี๋ยวฉันออกไปดูดีกว่าว่า ได้ damage เท่าไหร่ฉันอยากรู้เหมือนกันว่า damage เท่าไหร่ทุกวันนี้เล่นเนี่ยไม่ได้อยากได้ว่าเป็นที่แบบที่หนึ่งที่สองนะ damage จ้า คือที่จริงอะ damage มันได้เป็นตัวชี้วัด หรือเปล่าที่จริง damage ก็เป็นตัวชี้วัดปะวะว่าเราเล่นดีขึ้นใช่ไหมไม่ใช่เราเล่นเก่งแต่เราเล่นดีขึ้นกับตัวเราเองไงตัวชี้วัดของเราเอง <laughs> นี่หรอตอนแหละเนาะดูแบบดูโกหกตัวเองเขาได้ปลอบใจตัวเองเก่งโอเคค่ะอย่าลืมนะคะถ้าชอบกด like ใช้กดแชร์นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องหยกด้วยนะคะตุ๊ดติดเกมนะคะแล้วก็เพื่อนสาวหยกนะคะแม่หังนะคะเกมมิ่งนะคะแล้วก็ครั้งหน้านะคะจะอยู่กับเกมอะไรนะคะเดี๋ยวคอยติดตามชมกันตอนต่อไป คลิปต่อไปนะครับวันนี้ค่ะหยกขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบายไอ้บ้าไอ้บัตรฮาวไอ้หัวดอขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำนี้นะคะไอ้หัวดอ